อ่ะสวัสดีครับวันนี้รีวิวแบบเร็วๆนะแบบ flash sale นะ คุณนี้มารยาทดีนะสวัสดีทุกวันเลยนะ นี่ผม flash sale เลยวันนี้นะ
เอาแฟลชเซลเลย
Z300 ABS นะสีเหลืองปี 2015 นะสภาพรถโดยรวมถือว่า เรียกว่ายังไงดีอะ 80%
80%
80% เครื่องดี ไม่น้อย
พร้อมใช้งานเลย
นะพร้อมใช้งาน
ใช่
นะครับรถมีตำหนินิดหน่อยมีรอยล้มแปะนะ
ใช่
มีล้มแปะนี่สติ๊กเกอร์นิดเดียว
ครับ
นะ ท่อปลายอาคา นะ ขอบถังคาร์บอน สีซีดนะจอดตากแดด
จะตักแดด
ก็เลยออก
ซีดๆหน่อย
ซีดไปหน่อยนึง
ครับ
นะคิ้วหน้า ไฟหน้ามีลูกเล่น LED โห
โอ้ย
แวบแวบ
ลูกเรียนเปลี่ยนสีนะเปลี่ยนสีเปลี่ยนสี
นะเปลี่ยนสี นะ ที่สำคัญ นะ รถราคาแบบนี้
ราคาแบบนี้
แถมปั๊มแบบโบเนี่ยฮะ
โทษที ปั๊มโบแท้ครับผมโอ้โห
นะ ปั๊มล่างโบโอ้โห
ปั๊มล่างโบเป็นไง
นะ
นะ
อะไรเดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรนะสวิตช์
ครับ
ออฟรันนะแล้วก็ไอ้นี่ประกับโดมิโน
รัน ประกับ โดมิโน
นะเครื่องดี
เอาเครื่องดีอ่ะ
ดีป่ะ
ดี แบบนี้นะ
โอ้ นิ่งนิ่งกิฟ
รู้ๆอยู่ นิ่งกิบ
นะราคาโจร
ราคาโจรอีกแล้วผมบอกเลย
ไม่มีคือไม่รู้จะพูดอะไรวันนี้ ราคาโจร
ราคาโจรครับวันนี้
นะ 58,000 บาทงดต่อ
58,000 บาทงดต่อ
58,000 บาทงดต่อนะ
โอ้โหคลาส300ไม่อย่างกับซื้อเวฟ
นะ
<laughs>
58,000 บาทฟังอีกครั้งนะ 58,000 บาทงดต่อ
งดต่อ
นะใครต่อโดนต่อย นะโอเคไปก่อนสวัสดีครับ
<laughs> ราคานี้ ครับผม